สวัสดีครับนะฮะผมกมล ฉวีวรรณ ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาพันธุ์สุกรสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์กรมปศุสัตว์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของการผสมเทียมในสุกรโดยเฉพาะ ในหมูดำดอยตุงนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยเริ่มจากจุดที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือเรื่องการผสมพันธุ์ นะที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งการผสมเทียมเนี่ยเป็นเทคนิคที่นิยม ใช้กันอย่างแพร่หลายในสุกรนะครับโดยเฉพาะ การผสมเทียมด้วยน้ำเชื้อสดนะฮะซึ่งเป็นกุญแจที่สำคัญมากในการนำไปสู่ความสำเร็จในการเพิ่ม ผลผลิตภายในฟาร์มนะครับ ซึ่งการผสมเทียมสุกรเนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะฮะไม่ต้องใช้เทคนิคที่ยุ่งยากซับซ้อน เกษตรกรเนี่ยสามารถทำได้เองนะฮะแล้วก็ ยังมีประสิทธิภาพที่เทียบเท่ากับการผสมจริงเลยทีเดียวนะครับนะฮะ มันสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงพ่อพันธุ์สุกร ตลอดจะลดปัญหาเรื่องของการแพร่กระจายของโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคที่ติดต่อทางระบบสืบพันธุ์และก็โรคที่ติดต่อร้ายแรงนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะที่สำคัญในการเริ่มการผสมเทียมก็คือการตรวจการเป็นสัดในแม่พันธุ์นะฮะซึ่งการตรวจการเป็นสัดที่แม่นยำเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม ความสำเร็จ ในการผสมเทียมได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งการเป็นสัดของแม่สุกรเนี่ยก็จะดูได้จากอาการที่มีอาการเฉพาะเช่นอวัยวะเพศบวมแดงนะครับมีน้ำเมือกไหล มีเสียงร้องกระวนกระวายไม่กินอาหาร แต่อาการที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการยืนนิ่งเพื่อรองรับการผสมพันธุ์ตรงนี้หรือเรียกว่า standing heat นะฮะซึ่งถ้าเรากดหลังหรือว่าขึ้นขี่ ในแม่พันธุ์เนี่ยนะครับ แม่พันธุ์ก็จะยืนนิ่งนะฮะโดยเป็นอาการที่แสดงว่าเขา พร้อมที่จะยอมรับการผสมพันธุ์นะฮะเมื่อมีแม่พันธุ์สุกรที่เป็นสัด พร้อมรับการผสมพันธุ์นะครับ จากนั้นก็จะมาถึงขั้นตอนในการรีดเกล็ดน้ำเชื้อ จากสุกรพ่อพันธุ์เพื่อนำไปใช้เตรียมน้ำเชื้อสำหรับการผสมเทียมนะครับซึ่งในกระบวนการรีดเกล็ดน้ำเชื้อเนี่ยต้องทำด้วยความสะอาด และถูกสุขลักษณะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสิ่งสกปรกแล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ได้น้ำเชื้อที่มีคุณภาพ ที่เหมาะจะนำไปใช้ในการผสมเทียมนะครับ ในการรีดเกล็ดน้ำเชื้อเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ที่สะอาด ดังนั้นจึงควรใช้ถุงพลาสติกสำหรับใส่น้ำเชื้อโดยเฉพาะนะฮะใส่ในภาชนะสำหรับเก็บน้ำเชื้อนะครับจากนั้นก็จะปิดด้วยผ้าก๊อซฆ่าเชื้อหรือว่าแผ่นกรองน้ำเชื้อเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกเนี่ยตกลงไปในน้ำเชื้อได้นะครับ นอกจากนี้ก็ควรจะมีกระติกหรือกล่องโฟมเนี่ยสำหรับใส่ภาชนะที่รีดเกล็ดน้ำเชื้อนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเชื้อเนี่ยโดนแสงแดดซึ่งการในแสงแดดเนี่ยจะมีแสง UV ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพน้ำเชื้อได้นะฮะแล้วก็อาจจะกระทบ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิซึ่งจะ มีผลต่อคุณภาพน้ำเชื้อโดยตรงครับในการรีดเกล็ดน้ำเชื้อนะฮะในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นน้ำใสๆซึ่งเป็นน้ำล้างท่อนะฮะซึ่งมันจะช่วยทำความสะอาดในเรื่องของท่อน้ำเชื้อส่วนนี้จะมีการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเราก็จะไม่เก็บนะฮะแต่ว่าเราจะเก็บในส่วนตามมาซึ่งเป็นส่วนที่เป็นสีขาวขุ่นนะฮะส่วนนี้เนี่ยเราก็จะพยายามเก็บให้หมดนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนสุดท้ายซึ่งเป็นเม็ดสาคูซึ่งส่วนท้ายเนี่ย เราก็จะไม่เก็บ นะครับนะฮะ ซึ่งเมื่อสิ้นสุดการรีดน้ำเชื้อเนี่ยเราจะได้น้ำเชื้อประมาณ100ถึง300 ซีซีนะครับจากนั้นก็จะนำน้ำเชื้อเนี่ย นำไปทำการตรวจสอบคุณภาพต่อไปครับน้ำเชื้อที่เก็บได้นะฮะจะถูกนำไปประเมินคุณภาพทันทีนะฮะเช่นการประเมินปริมาตรแล้วก็สีนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นการประเมินปริมาตรด้วยการชั่งน้ำหนักด้วยตาชั่งนะครับจากนั้นก็จะนำไปประเมินสีด้วยตาเปล่านะฮะว่ามีสีเป็นอย่างไรสีขาวขุ่นสีครีมหรือว่าสีเหมือนน้ำนมนะครับจากนั้นก็จะนำไปประเมินการเคลื่อนที่แล้วก็ ประเมินเรื่องของตัวเป็นตัวตายนะฮะด้วยกล้องจุลทรรศน์นะฮะ โดยดูลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นการดูแบบกลุ่มนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยจะนิยมแบ่งเป็น5ระดับด้วยกันนะฮะซึ่งระดับที่5เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่แบบกลุ่มนะฮะเป็นการเคลื่อนไหวรุนแรงเป็นเหมือนกับ คลื่นพายุเลยนะครับ ซึ่งระดับนี้เป็นระดับที่ดีที่สุดนะฮะ ก็ลดหลั่นกันลงไปในขณะที่ระดับที่1เนี่ยเป็นระดับที่เคลื่อนที่น้อยกว่า 10% นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะนิยมใช้ น้ำเชื้อที่มีคะแนนการเคลื่อนไหวเนี่ยระดับ3ขึ้นไปนะครับที่นำไปใช้ในการผสมเทียมนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การเคลื่อนที่เนี่ยของตัวอสุจิแล้วก็ปริมาณตัวอสุจิมีชีวิตเนี่ยจะเป็นส่วนที่นำไปใช้ในการประเมินคุณภาพน้ำเชื้อแล้วก็นำไปใช้ในการคำนวณจำนวนโดส ของน้ำเชื้อที่จะผลิตต่อไปครับ ครับก่อนที่จะเตรียมน้ำเชื้อนะฮะเราก็ต้องทำการเตรียมสารละลายน้ำเชื้อก่อน นะซึ่งสารละลายน้ำเชื้อหรือเรียกว่า extender เนี่ยจะมีหลายสูตรด้วยกันนะครับมีทั้งที่เก็บได้ในระยะสั้นก็คือ 3-5 วัน หรือว่า เก็บได้ประมาณ 7 วัน หรือว่าที่เก็บในระยะยาวหน่อยก็จะเก็บได้ถึง 14 วันนะครับซึ่งก็จะมีราคาแพงขึ้นไปด้วยนะครับส่วนใหญ่สารละลายน้ำเชื้อเนี่ยจะจำหน่ายรูปแบบของแบบผงนะครับเพราะฉะนั้นก่อนนำไปใช้เนี่ยก็ ต้องนำมาทำการละลายกับน้ำกลั่นปลอดเชื้อ หรือว่าเป็นน้ำที่ปราศจากไอออนนะครับซึ่งสารละลายน้ำเชื้อแบบสำเร็จรูปโดยทั่วไปเนี่ย1ซอง ก็จะเตรียม สารละลายได้ประมาณ500 ซีซีถึง 1 ลิตรนะครับเมื่อละลายเสร็จแล้วก็นำไปอุ่นในอ่างน้ำอุ่นหรือว่า water bath นะครับที่มีอุณหภูมิประมาณ 35-38 องศาเซลเซียสนะครับ เมื่อเตรียมสารละลายพร้อมแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็เป็นการนำไปผสมกับน้ำเชื้อสดที่รีดมาได้นะเพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนโดสนะฮะแล้วก็เก็บรักษาน้ำเชื้อให้มีอายุการใช้งานที่เก็บรักษาที่ยาวนานขึ้นครับ การเจือจางน้ำเชื้อด้วยสารละลายน้ำเชื้อนะครับเป็นการเพิ่มปริมาณโดส เป็นการให้สารอาหารแก่ตัวอสุจินะครับแล้วก็เป็นการยืดอายุการเก็บรักษาด้วยนะฮะ ในขั้นตอนการผสมน้ำเชื้อกับสารละลายเนี่ยนะครับนะ การควบคุมอุณหภูมิเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับโดยอุณหภูมิของน้ำเชื้อและสารละลายเนี่ยต้องอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกันนะฮะไม่ควรจะห่างกัน ต่างกันเกิน2องศานะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยนะครับในช่วงการเตรียมเนี่ยเราจะนำ ทั้งน้ำเชื้อและก็สารละลายเนี่ยไปไว้ในอ่างน้ำอุ่น นะครับอ่างเดียวกันนะฮะเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยใกล้เคียงกันมากที่สุดนะฮะที่ประมาณ 37-38 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนการผสมเนี่ยต้องค่อยๆเทสารละลายน้ำเชื้อเนี่ยลงไปในภาชนะที่บรรจุน้ำเชื้อ อย่างช้าๆนะครับพร้อมกับค่อยๆแกว่ง เบาๆนะครับเพื่อให้ทั้งน้ำเชื้อแล้วก็ตัวสารละลายน้ำเชื้อเนี่ยเข้ากันดีนะฮะจนได้ปริมาตรตามที่ต้องการนะครับ อย่าผสมน้ำเชื้อลงไปในสารละลายนะเพราะว่าจะทำให้น้ำเชื้อเนี่ยช็อกได้นะครับนะฮะ เมื่อผสมเสร็จแล้วก็นำไปบรรจุลงใส่ในหลอดหรือว่าถุงน้ำเชื้อก่อนที่จะนำไปใช้ผสมเทียมหรือว่าเก็บในตู้เก็บน้ำเชื้อต่อไปครับ น้ำเชื้อสดที่เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ต้องนำไปเก็บในตู้เก็บน้ำเชื้อนะครับที่มีอุณหภูมิประมาณ 17-18 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งเหมาะสำหรับการเก็บน้ำเชื้อสดสุกร นะฮะซึ่งจะเก็บได้นานกี่วันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับชนิดของสารละลายน้ำเชื้อแล้วก็คุณภาพของน้ำเชื้อเองด้วยครับ สำหรับในขั้นตอนสุดท้ายนะฮะก็คือการผสมเทียมนะฮะ ซึ่งก่อนที่จะนำน้ำเชื้อสดไปผสมเทียมให้กับแม่สุกรเนี่ย เราก็ต้องนำน้ำเชื้อเนี่ยมาตรวจคุณภาพก่อนว่าน้ำเชื้อเนี่ยยังมีตัวเคลื่อนไหวดีอยู่ไหม คุณภาพยังดีอยู่ไหมนะฮะก่อนจะนำไปใช้ผสม นะครับนะฮะขั้นตอนนี้โดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการประเมินการเคลื่อนที่รายตัวนะครับก็จะดูว่าการเคลื่อนที่ของตัวอสุจิเนี่ยพุ่งไปข้างหน้านะฮะโดยทั่วไปเราแบ่งเป็น4แบบนะฮะซึ่งแบบที่1เนี่ย น้ำเชื้อเนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะฮะแบบนี้เหมาะจะนำไปใช้ผสมเทียมนะฮะขณะที่อีก3แบบที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบหมุนวน หรือว่าเคลื่อนที่อยู่กับที่หรือว่าไม่เคลื่อนที่เลยหรือว่าตายนะฮะซึ่งเราจะไม่นิยมใช้นะครับนะฮะ ครับในขั้นตอนการผสมเทียมนะฮะการกำหนดช่วงเวลาผสมเทียมเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะซึ่งจะบ่งชี้ถึงความสำเร็จของการผสมเทียมเลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการจับสัตว์อย่างแม่นยำนะฮะโดยเฉพาะช่วงเวลาที่แม่สุกรยืนนิ่งหรือว่า standing heat นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะฮะเราจะยึดหลักว่า ในแม่สุกรเนี่ยนะครับถ้ายืนนิ่งตอนเช้า เราก็จะผสมครั้งแรกตอนเย็นหรือถ้าหากเจอยืนนิ่งตอนเย็นก็จะผสมครั้งแรกในเช้าอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ผสมอีกครั้งหนึ่งในอีก12ชั่วโมงถัดไปหรือว่าอาจจะผสมได้ถึง3ครั้งเลยทีเดียว นะครับนะฮะถ้าแม่สุกรเนี่ยยังยอมรับการผสมได้อยู่นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้น้ำเชื้อเนี่ยเข้าไปผสมกับไข่ของแม่สุกรให้มากที่สุดนะครับแต่ในสุกรสาวนะครับเมื่อเจออาการยืนนิ่งหรือ standing heat ปั๊บเนี่ยนะครับเจอตอนไหนก็ ให้ผสมได้เลยนะครับแล้วก็ผสมซ้ำในอีก12ชั่วโมงถัดมาครับเพราะว่าในสุกรสาวเนี่ยจะมีระยะเวลาการเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างสั้นกว่าในแม่สุกรครับ ครับผมเมื่อเราเตรียมน้ำเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะต่อไปก่อนผสมเทียมเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวแม่พันธุ์นะครับเราก็ต้องมีการทำความสะอาดบริเวณสะโพกแล้วก็บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ของแม่สุกรนะครับให้แห้งแล้วก็สะอาด นะครับโดยใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าแห้งนะครับจากนั้นเนี่ยก็ใช้มือเนี่ยเปิดปากช่องคลอดของสุกรออกแล้วก็สอดเดือยเทียมเนี่ยเข้าไปอย่างช้าๆอย่าง นุ่มนวลนะฮะโดยให้ปลายเนี่ยชี้ขึ้นข้างบนประมาณ 45 องศานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สอดเข้าไปในท่อปัสสาวะนะครับเมื่อเราสอดเข้าไปลึกประมาณสัก 2-3 นิ้วเนี่ยเราก็ให้ปรับมุมให้ตรงอยู่ในแนวขนานกับพื้นนะแล้วค่อยๆดันเข้าไปจนถึงคอมดลูกนะฮะเมื่อปลายเดือยเนี่ยล็อกเข้าไปกับคอมดลูกเนี่ยเราจะรู้สึกตึงมือแล้ว นะครับจากนั้นเนี่ย ก็แสดงว่าตัวปลายเดือยหรือหัวโฟมเนี่ยล็อกอยู่กับคอมดลูกแล้วนะจากนั้นเนี่ยเราก็จะต่อหลอดน้ำเชื้อเนี่ยหรือถุงน้ำเชื้อเนี่ยเข้ากับปลายอีกด้านหนึ่งของเดือยเทียมนะแล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำเชื้อเนี่ย ให้ไหลเข้าไปเองโดยแรงดูดของมดลูกแม่สุกรนะครับซึ่ง ถ้าแม่สุกรเป็นสัตว์ดีเนี่ยนะครับนะเขาจะดูดน้ำเชื้อเข้าไปเองเลยโดยที่เราไม่ต้องใช้แรงดัน นะครับนะฮะแต่ถ้าหากว่า แรงดูดน้อยนะฮะเราก็ค่อยบีบน้ำเชื้อเบาๆนะครับเพื่อช่วยดันน้ำเชื้อเนี่ย ให้ไหลเข้าไป ในมดลูกจนหมดนะครับเมื่อน้ำเชื้อหมดแล้วนะครับเราก็ นำหลอดน้ำเชื้อออกแล้วก็ปิดปลั๊กซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยตัวเดือยเทียมเนี่ยจะมีปลั๊กอยู่ที่ปลายด้านหนึ่งนะฮะเราก็ปิดปลั๊กซะแล้วก็คาเดือยเทียมทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเชื้อเนี่ย มันไหลย้อนกลับนะครับจากนั้นก็ถึงค่อยดึงเดือยออกมาช้าๆครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการผสมเทียมด้วยน้ำเชื้อสดเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและก็ลดต้นทุนนะฮะแต่ยังช่วยให้สามารถเลือกพ่อพันธุ์ที่ต้องการได้นะฮะเลือกพันธุกรรมที่ต้องการได้เลยนะครับเป็นการเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงพันธุกรรมสุกรพันธุ์ดีได้ด้วยนะฮะและที่สำคัญคือลดความเสี่ยงในการติดโรคที่อาจมากับพ่อพันธุ์หรือติดต่อจากการผสมพันธุ์ได้ครับ